พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาเว้าแล้ว ประเด็นที่เพิ่นโพสต์น่ะเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดผู้ใดเข้าใจแหน่ สาวบึงกาฬเข้าใจตั้งแต่เลาโพสต์เทื่อแรกพู้นเดะพี่น้องว่าเลาโพสต์เพื่อปกป้องป้าแอน ปกป้องพี่เลี้ยง อือ สองเต้า น้องนาริตะ น้องโตเกียว ผู้ใดผู้ใดไปปั่นให้มันได้เป็นดราม่า สาวบึงกาฬก็ยังงึดยังงงอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเป็นดราม่าได้จั่งใดเนาะ ตอนเลาออกมาโพสต์มื้อแรกก็ยังคิดในใจอยู่ว่า เออ เลา อั่น ปกป้องพี่เลี้ยงของลูกลูกเลาว่า ย้านคนไปดราม่า เพราะว่ามันมี อั่น คำสั่งศาลออกมาให้ถ่ายอยู่สามคนเนาะ พวกดราม่าก็ไปดราม่าป้าแอนจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยเป็นห่วงป้าแอนพี่เลี้ยงเด็ก ประมาณว่าอย่าไปดราม่าเพิ่นเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อนุมัติอนุญาตแล้ว โอ๊ย สาวบึงกาฬอยู่เทิง อั่น อยู่เทิงห้างเด้อพี่น้อง สาวบึงกาฬก็ได้อันนั้นแหน่ บ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งคลิปเอาจ้า ผู้ใดเข้าใจบ่เข้าใจก็ค่อยไปว่ากันทีหลัง แต่สาวบึงกาฬเข้าใจผู้ใหญ่บ้าน
คือเป็นแบบนี้เรื่องราวเนาะ ที่ต้องไลฟ์สดเพราะอะไรเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปพูดเป็นการต่อต่อ ถ้าฟังอ่ะฟังจากผมคนเดียวจบ เวลาฟังอะไรฟังจากผู้ย่างแฟนคนเดียวก็คือจบไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือมันอย่างนี้ เป็นหยัง เกิดหยังขึ้นข่อยบ่รู้ ข่อยบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นเพราะว่าซุมือเนี่ยข่อยก็เฮ็ดงานซุมือข่อยก็เดินทางซุมือ ข่อยบ่ทันไปบอกถึงผู้ใดอะไรยังไงไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครอะไรยังไงเลยแต่บอกขนาดบ่ทันได้เอ่ยชื่อใหม่ก็ยังยากเกิดเป็นข่อย เกิดเป็นข่อยเว้าหยังกับบ่ได้เว้าหยังกับว่าข่อยเว้าอันนั้นอันนี้ โอ้ก็กูเป็นคนนักเบ้านักพากย์น้องสูแต่กูจะจังได อืม คือ อ่ะบอกบอกบอกกับเว้าเด้อ มันมีดราม่าดราม่าอะไรดราม่าจากโพสต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ไหน เออโพสต์ไหนที่โพสต์ไหนที่มันเป็นประเด็นดราม่า ข่อยก็นึกว่าโพสต์ไหนอีกข่อยคือประเด็นอยู่น้ำไผ่แล้วข่อยคือ New Generation ใหม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วแล้วแล้วมันหมายถึงอะไรที่ ที่ดราม่าเพราะว่าข่อยกับบลูข่อยก็ไปร้องเพลง ตื่นขึ้นมากับว่าดราม่าแล้วดราม่าอีหยัง อีหยังอีหลับสูแต่ละมือแต่ละเว้นบ่ให้กูพักกูผ่อนให้ อืม บ่ให้นักข่าวเขาพักผ่อนให้แต่ชีวิตข่าวผู้เดียวบนประเทศไทย อืม บ้านนี้เขาก็เรียกว่าเอาข่าวอีหยังกับว่า ข่าวมาจากผู้ใหญ่ฟินแลนด์โพสต์ว่า อนุญาตให้ป้าแอนถ่ายคลิป เออ อนุญาตให้ป้าแอนถ่ายคลิป เอาแล้วมันดราม่าอะไร แล้วแล้วแล้วมีอะไรให้ดราม่า โพสต์ที่ข่อยโพสต์ว่า อนุญาตให้ป้าแอนถ่ายคลิป น้องอลิตาน้องโตเกียว คอยไปไล่เบิ้งว่า มันเกิดดราม่าจากคำไหน จากตรงใด เออ แล้วมันเปลี่ยนอีหยัง อ่ะการถ่ายคลิปก็ถ่ายกันอยู่แล้วก็รู้ เอาตั้งสตินะต้องตั้งสติว่า ฉันเอ่ยถึงผู้ใดไป แล้ว แล้วมันเสียหายหมองใดการชื่นชมคนออกสื่อมันเสียหายตรงไหน เออแล้ว นาริตะโตเกียวนี่ บอกซื้อเขาก็อยู่กับป้าป้าแจ๋วอยู่แล้วอ่ะเอ่ยชื่อเลยขออนุญาตนะฮะอยู่กับป้ากับลุงอยู่แล้วอยู่กับแม่เขาอยู่แล้ว แล้วเป็นยังเขาต้องไปเอ่ยให้ถึงเพื่อนเพราะว่าข่อยบ่มีสิทธิ์ไปเอ่ยถึงเพื่อนอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ว่าในน้ำ อ่ะเริ่มต้นนะ จากแรกเลยศาลตัดสินว่าอะไร พ่อมีสิทธิ์ถ่ายอ่าพ่อมีสิทธิ์ในการ ถ่ายคลิป แม่มีสิทธิ์ในการถ่ายคลิปลูก ป้าก็มีสิทธิ์ในการถ่ายคลิปหลาน ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนี่ ก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มเติมป้าแอนน่ะเพิ่นกับมาเลี้ยงหลานซอย แล้วเป็นหยังข่อยต้องโพสเพราะว่าหยังคนที่บ่ต้องสงสัยว่าทำไมแอนถึงถ่ายโตเกียวโนริตะลงทำไมถึงถ่ายลงเวลาส่วนตัวเวลา ที่ข่อยโพสน่ะ ข่อยต้องการให้คนที่เลี้ยงเด็กน้อยน่ะ เลี้ยงได้อย่างสบายใจ หนึ่ง หนึ่ง ข่อยไม่ได้เอ่ยถึงผู้ใดข่อยเอ่ยถึง ป้าแอน สามารถไลฟ์สดถ่ายคลิปกับหลานได้เพราะป้าแอนมาช่วย เนื้อคือข่อยคิดเด้เพราะป้าแอนมาช่วยเลี้ยงหลาน ซึ่ง เป็นยังข่อยต้องไปบอกว่าแม่เขาถ่ายคลิปได้นะป้าถ่ายได้นะเขาถ่ายอยู่แล้วเพราะเขาเลี้ยงอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วมันเกิดดราม่าตรงไหนแล้ว แล้วเป็นยังเป็นประเด็นเป็นเป็นข้าวเป็นมองใด เฮ้ยงง ฉันงงมากอันนี้ฉันออกมาชื่นชมว่าออกมาอนุญาตซ้ำ ถ้าฉันบ่เว้าก็สิเป็นดราม่าว่าเป็นอย่างแอนคือไทยได้ เป็นอย่างแอนคือไทยไล่สวดหลานได้เด็กหน่อยลงได้ อ่ะ แม่นบอ เพื่อนกับเพื่อนกับเลี้ยงลูกเฮาเฮาก็เลยว่างั้นป้าแอนถ่ายได้นะ ก็กับโพสชัดเจนเพราะว่าอย่างที่ให้ เอฟ ซี รู้ว่าถ้าป้าแอนถ่ายลงได้คือได้เพราะพ่อเขาอนุญาตแล้ว ก็คือถ่ายความน่ารักน้องลงได้ มันดราม่ามองใด เออ แล้ว ที่ป้ากันไปตั้งประเด็นว่านาริตาโตเกียวโดนด่าไผสิไปด่าอยู่หันเขารักเบิดประเทศข่อยบ่เคยเห็นคอมเมนต์ใดด่าลูกข่อยจักเทื่อ มีแต่เขาย่องเขาเสือสู้เขาหักประเทศเขาหักเขาอยากย่อดักหลบอยู่ตัว เฮ้ย อะไรนี่ อะไรอย่างเงี้ยข่อยข่อยข่อยงงเลยว่า มัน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 ไม่ใช่อ่ะมัน คือ เราก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคป้าแจ๋วก็เลี้ยงหลานได้ดีเสมอมาอยู่แล้ว เขากับบรมศาสตร์ประมาณคุณอยู่แล้วเพื่อนก็เลี้ยงลูกเขาก็ฮักผู้ใดเลี้ยงก็ฮักมันเป็นเรื่องจริง แต่ข่อยจำเป็นต้องไปบอกเรื่องเพื่อนบอต้องไปบอกเพื่อนว่า อันนี้บอกเพราะมันก็ตั้งแต่แรกแล้วแหมตั้งสติบนนี่ไม่สติบนนี่ ใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่มีอะไร เพราะว่า เพราะว่า ป้าแจ๋ว เออหรือแม่ของไอตาโตเกียวเขาก็เลี้ยงอยู่แล้วมีสิทธิ์ดูแลอยู่แล้วมีสิทธิ์ถ่ายคลิปอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่มเติมคือป้าแอนเป็นพี่เลี้ยงมาเลี้ยงหลานซอยในช่วงที่เอ่อเพิ่นก็ยากต่างคนต่างยากเนาะ เออ มันก็เป็นเรื่องปกติดี ที่ฉันต้องบอกว่าคนที่เลี้ยงคนนี้เขาสามารถ เขาสามารถ ถ่ายคลิปเด็กลงได้แล้วผมก็ติดตาม ตรงนั้นจริงๆเพราะว่าอะไร โตเกียวส่วนมากตอนนี้ก็อยู่กับป้าแอน มาส่วนเลี้ยงซอยกันเด็กน้อยมันหลายเด็กมันสองคนเราก็เข้าใจอยู่ เราก็เลยอนุญาตในการถ่ายคลิป ซึ่งตรงนี้มันเป็นดราม่าตรงไหน ใครด่าแล้วใครไปด่านาริตาโตเกียวมันมีตรงไหน ขอดูได้ไหม นาริตาโตเกียวมีแต่เขา ยกย่องสรรเสริญมีแต่เขาออนซอน เบิดบ้านเบิดเมืองเบิด เบิดเมืองฝ่าเมืองฝนเมืองไฟนี่มีแต่เขาอ่อนซ่อน มีแต่เขาอ่อนซ่อนมาเออเป็นลูกพ่อเป็นลูกแม่เก่งคือพ่อคือแม่ เนี่ย เออ แล้วสองพันสองพันยี่สิบห้าแล้วอ่ะมันมันยังมีอะไรอย่างนี้อีกเหรอประหลาดนี้อีกเหรอ เฮ้ย เราก็อุตส่าห์ว่าเออ ป้าแอนเลี้ยงลูกให้เราเดี๋ยวเขาก็ไปด่าไม่แอนมา มึงมาถ่ายคลิปลูกบักเพียเพียแล้วอย่างมึงมาถ่ายคลิปบอสลูกบับบี้แล้วอย่าง นี่ฉันอะ save ช่วย และฉันก็รู้อยู่แล้วว่าป้าแจ๋วเพิ่งก็เลี้ยงลูกเฮาเฮากับบรมศาสตร์ประมาทคุณอยู่แล้ว เออ เพราะว่าอย่าง เพราะว่า ป้าเพิ่นทายอยู่แล้วเพิ่นเลี้ยงอยู่แล้วเพิ่นหักอยู่แล้ว กับพานไปแล้วเป็นยังข่อยต้องเบาบอกหรือข่อยต้องมานั่งมาผู้นี้เป็นซีซีซีบอกแต่เขาบอกมุมข่อยว่า ป้าแอนถ่ายเลยเพราะป้าแอนเลี้ยงลูกในระหว่างนี้ แม่แพรวก็ยุ่งทำงานอยู่ใช่ไหมคุณป้าก็ อ่ากำลังติดธุระทุรังก็เป็นป้าแอนเลี้ยงแล้วคำถามขึ้นมาแอนเป็นใครแอนทำไมถึงถ่ายคลิปน้องลงได้คอยป้องกันออกมาคือแอนถ่ายเลย <coughs> แอนถ่ายเลย แค่นั้น เออ มันไม่มีอะไร แล้วใคร อะไรยังไงว่า มาแต่ฉันสั่งประเด็นประเด็นหยัง มาจากใสอยู่ใสประเด็น อะไร โอ้ยตลก <coughs> ตลก <coughs> เฮาดีแล้ว <coughs> เฮาดีแล้ว บ่มีหยังแล้วบ่ได้เป็นหยังนำไผ เพิ่นมีความสุขเฮาก็ดีนำเพิ่นเออเพิ่นกินอิ่มนอนหลับลูกเฮาก็อิ่มนอนหลับ ไผสิไปอยากให้คนเลี้ยงลูกเฮานี่ลำบากลำบน ลูกเฮากินอิ่มนอนหลับเขาก็อิ่มลูกเฮานอนเพิ่นนอนหลับดีลูกเฮาก็นอนหลับดี สำหรับข่อยเด้ เออลูกเฮาอยู่นำเพิ่นแท้ๆนี่เฮาสิไปอยากให้เพิ่น เลวร้ายติ อยากให้เพิ่นกินอิ่มนอนหลับอยากให้เพิ่นกินแซ่บนอนนัวเพิ่นจังเลี้ยงลูกเฮาอย่างดีมีความสุข แม่นบ่พี่น้อง คันเพิ่นบ่อิ่มบ่หนำสำราญบ่มีความสุขลูกเฮาก็สิลำบาก คนเป็นพ่อเป็นหยังคนนี่มันบ่ได้เป็นจังซั่นมันบ่ได้ คือจังมาโอ้ ลูกเฮาอยู่นำไผก็อยากให้ผู้อยู่นำนั่นเพิ่นมีความสุขเพิ่นดีไปเลยลูกเฮาก็สิดีนำเออ แม่นบ่สนะเพราะว่าบทบาทมันมากมากสั่นแล้ว <coughs> ข่อยก็เลยว่ามันไม่มีอะไรนะ ที่ที่มาบอกนี่บ่ต้องการหยังต้องการให้เข้าใจว่าที่พูดว่าแอนธรรมะป้าแอนธรรมะแต่คิดได้อ่ะ ก็เพราะอะไรเดี๋ยวก็ไปดราม่าเพื่อนว่า เอามาถ่ายคลิปลูกพี่พี่อย่างเพื่ออนุญาตกับข่อยอนุญาตแล้วก็คือถ่ายถ่ายไปเถอะ เป็นวุ่นวายเนาะเป็นเยอะเนาะ อันเป็นเป็นเยอะเนาะ แต่ลูกมหาเศรษฐีลูกคนรวยเขากับปานนี่ ลูกมหาเศรษฐีไม่มีใครมาถ่ายค่ะ ลูกมหาเศรษฐีเลยไม่มีใครมาถ่ายมั่วซั่วตำรวจจับ เขาฟ้องด้วย ลูกดารา ไม่มีใครถ่ายนอกจากพ่อกับแม่เขา เพราะเขาอยู่แต่ในบ้านไม่มีไม่มี มาเลยมาลุมปุ่มปุยพุ่มพวงดวงจันทร์บ่มี ไม่ไม่มีพุ่มพวงมาลุมมาตุมมาตุ้มมายุมมาย่อย อย่ามาช้าคำว่าแต่ลูกดาราลูกคนด้วยเขากับบ้านนี่ ไม่จ้า ลูกดาราเขากับมี จังหวะจังโค่นทายทายหนาห่านกับทายเนี่ยมันคนละเบียบ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาบอกเข้ามา ข่อยเยอะหรือข่อยยังข่อยไม่เคยเยอะ ไปถามเลยเพื่อนๆในห้องอะไรต่างนะคือยังมูผู้ปกครองนะเขาทักมาข่อยได้ปะ ขอรูปขอลงรูปลงคลิปตอนนี้ลงเลยครับบอกว่าลงเลยลงเลย นาริตาไปเที่ยวน้ำมูวันเด็ก พ่อกับแม่ของเพื่อนนาริตาเขาก็บอกว่าพานาริตามาเที่ยวแล้วก็ มันมีนาริตาติดไปในคลิปด้วยได้ไหมได้เลยครับยินดีได้รู้จักมีโอกาสอยากรู้จักกันแล้วก็ทานข้าวด้วยกันเนาะ ข่อยมิแต่อยากสร้างมิตรภาพมิแต่อยากดีมิแต่อยากดี เพราะว่าอย่าง ซูเมอร์นี่ข่อยดีเบิดแล้วข่อยว่าอยากเป็นอย่างนั้นไผแล้ว ข่อย เดินทางสายกลางข่อยแล้วอืม อันนี้เว้าเว้าให้เข้าใจกันเด้อบ่ยันเว้าให้ผิดกันเด้อเว้าให้ดีกัน เว้าให้ฮักแพงแบ่งปันกัน ลูกเฮาใหญ่ลูกเฮาหยังกันไปมัน โอ้ยมันมันหนีแล้วมันเฮามันไก่เฮามันไก่ความทุกข์แล้วซุมื้อนี้เฮามันเจริญแล้วเฮามันบ่มีแล้วจังซั่น เออ ข่อยก็เลยว่า เนี่ยเดี๋ยวข่อยไล่สดสิเเนี่ยข่อยโทรหาป้าแจ๋วว่าป้าเอ้ย เดี๋ยวข่อยสิโทรนี่ล่ะข่อยสิบอกข่อยสิโทร ว่าข่อยบ่มีเจตนาอีหยังเด้อแต่ข่อยบ่เอ่ยถึงคนซุ่มสี่ซุ่มห้าเพราะถ้าข่อยเอ่ยมันจะเป็นเรื่องอีกเห็นบ่เห็นบ่ข่อยก็เอ่ยเฉพาะ มันอะไรที่เหมาะสม หนึ่งเอ่ยถึงลูกตัวเองสอง สองเอ่ยถึงพี่เลี้ยงที่เขามาช่วยเลี้ยงแม่นบ่เหมือนป้าแอนเออ ถ้าป้าแจ๋วเฮากับบรบสาประมาทคุณอยู่แล้วเพิ่นก็เลี้ยงลูกเฮาอยากเป็นอย่างดีเออ กินดีนอนดีปลอดภัยอันนี้เราไม่อันนี้เรารู้อยู่แล้วคนก็รู้อยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วทำไมถึงจะต้องไปฉายเพื่อให้มันเป็นดราม่าทำไมมันบอ เออ เพราะว่า อันนี้พูดพูดในความเป็นจริงพูดให้เห็นภาพว่า เรื่องถ่ายคลิปเป็นอย่างคือเบานั่นล่ะ บ่ได้มีอย่างถ้าพระเจ้าฟังแบบไม่สตินี่มันไม่มีอะไรแต่ฟังไม่ได้สับจับประกระเดียดเนี่ยมันจะเกิดปัญหา เออ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ผมก็โตเกียวมิวสิกก็บีบคอกันตายอยู่แล้วแต่ละวันก็ทำมาผมไม่ได้ไปแบบใครอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกเจตนาผมลูกผมอยู่น้ำไผ่ผมอยากให้ลูกผมเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข เพื่อนเลี้ยงลูกเฮาเพื่อนก็ต้องดีเฮาก็อยากเพื่อนดี ดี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 ขึ้นไปพุ่นละ อืมให้เพื่อน มั่งเพื่อนมีผลลัพธ์พี่น้องลูกเขาก็จะมีความสุข นี่ใจเขาเป็นจังซี่เด้อันนี้คือใจข่อย คันลูกเขาคันผู้เลี้ยงลูกเขาเพิ่นทุกข์ลูกเขาก็ทุกข์เด้แม่นบ่ใครที่อยากให้คนเลี้ยงลูกเขาบ่บ่บ่มีความสุข มันไม่ใช่เพราะจิตใจเรามันเป็นจิตใจที่กุศลและจิตใจที่เรา ไม่ได้มีอะไรต่อใครณเวลานี้ไม่ได้โกรธโทษไม่ได้โกรธโทษเคืองใครแล้ว อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่าง อ่าอบอ้อมอารี อยู่น้ำทีมงานมีโอกาสก็เจอลูกเหมือนวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะพาลูกไปเที่ยวเมืองนอกยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ไปไปญี่ปุ่นไปประเทศญี่ปุ่นอืม เออ ผมไม่อยากให้สื่อหลายๆช่องทางเอาไปตีข่าวว่า ตีข่าวว่าผมเนี่ย อันนี้นู่นถามว่าฉันเยอะเยอะตรงไหน ถ้าฉันเยอะไอ้พวกที่ถ่ายลูกฉันน่ะฉันฟ้องหมดแล้ว เออได้ขึ้นศาลหมดแล้วแต่อันนี้ฉันปล่อย ให้ ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้ใช้ วิจารณญาณในการใช้ชีวิตสังคม การใช้ชีวิตมารยาทสังคมเป็นการพิจารณาตัวเองเอาแต่ศาลเพิ่นระบุมาแล้วว่า พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะถ่ายคลิปแล้วก็คุณป้า เออ แต่เพิ่มเติมมาก็จากปากข่อยพูดว่าโอเคป้ายันถ่ายได้ <coughs> แล้วมันเป็นอย่างบัดนี้แล้วผู้ใดไปด่าลูกข่อยบ่มี เบิร์ดประเทศไทยนี่มีแต่คนหย่องน้องนี่ตาว่าเก่ง เบิร์ดประเทศไทยนี่มีแต่คนมีแต่คนอ่อนซ่อนโตเกียวว่าเป็นแต่สั่งเออ แม่ก็เก่งพ่อเก่งเนาะเออ ไผล่ะไปด่าลูกมันบ่มี อันนี้บอกความเป็นจริงบอกบอกความเป็นบอกกันเป็นกันบอกความเป็นจริงผู้ใหญ่บอกกันอันนี้ผู้ใหญ่บอกกันเนาะ แวนดีกันบอกกันได้เดี๋ยวเลย แซนดี้ อืม ใครก็เรียกว่าโอ้จังสีก็มีเราสนอก เข้าใจบ่บัดนี้พี่พี่น้องงงบ่มีคนงงไหม มีคนงงคนสับสนบ่นี่ค่อยมันซับซ้อนอยู่ตีเรื่องจังสี ไม่น่าจะซับซ้อนนะเป็นเรื่องปกติอยู่นะ อันนี้พูดถึงว่าสื่อต่างๆที่เอาไปทำข่าวแล้วมีการคอมเมนต์ที่มันไม่สร้าง <coughs> ไม่สร้างสรรค์แล้วเกิดความ บาดหมางกัน อืม <coughs> คอยสิไปหาเรื่องเพื่อนเฮ็ดหยัง ในเมื่อลูกข่อยอยู่น้ำเพิ่นเออคอยสิไปหาเรื่องเพื่อนเฮ็ดหยัง คอยมีความประสงค์หยังสิไปหาเรื่องเพิ่น ลูกข่อยก็อยู่น้ำเพิ่นแท้ๆเพิ่นก็เลี้ยงลูกข่อยแท้ๆ ถึงแม้ข่อยส่งเสียก็สร้างแต่ว่า ข่อยเข้าใจอยู่ว่าการเลี้ยงคนมันยากแต่ข่อยก็เลี้ยงได้เด้ เออข่อยก็บอกข่อยก็บอกว่าข่อยก็เลี้ยงได้คือการลูกข่อยน่ะข่อยเลี้ยงคือการแต่ว่าในเมื่อข่อยให้ข่อยให้ เกียรติเพิ่นให้เพิ่นเป็นคนเลี้ยงให้ อกไอเขาเรียกว่าหยังก็ให้เพิ่นเลี้ยงแล้วก็เขาเคารพในการเพิ่นเลี้ยง แม่นบ่แต่ข่อยเลี้ยงได้เด้อเอออันนี้ฝากถึง เอฟ ซี ว่าข่อยเลี้ยงได้คือการลูกข่อยข่อยเลี้ยงได้จนจนใหญ่พุลา ข่อยว่าที่ปัญหาคือการการในการเลี้ยงลูกเพราะแล้ว <coughs> บ่อยากให้ดราม่าอีหยังกันที่แบบว่า เรื่องที่ข่อยพูดแค่นั้น มันไม่มีอะไรแล้วข้อไหนที่ค่อยเอ่ยถึงใครที่มันผิด อะไรมันไม่ใช่ ถ้าผู้ใหญ่คนมีสติฟังมันจะฟังแล้วเข้าใจเลยว่าอ๋อ แล้วข่อยบ่ได้พาดพิงถึงไผพร้อม คนเบิดบ้านเบิดเมืองเบิดประเทศไทยนี่เขาสะออนโตเกียวนะ มันมีคนด่าโตเกียวนั่นนี่ตาอยู่ที่มีแต่คนยกย่อป่อปั่น ข่อยเราบอกเคยเห็นไผมาด่าลูกข่อยจ้า เถื่อมีแต่อ่อนซ้อนมาโอ้ยบักลาเอ้ยอีหลาคือมาเก่งเถอะลูก คือมาร้องเพลงเปลี่ยนแท้ห้องเพลงเฮี้ยงแม่เธอถึงมาเก่งแท้เขามีแต่ยองไปใส่กระได อืมมาร้องเพลงกันเอียงก่อน <coughs> เอียงก่อนมันร้องเพลงก่อนให้ตามแม่ <coughs> ดังๆไหม เออนั่นล่ะ หลายๆเพลงอ่ะล่ะร้องอยู่ในเวทีนั่นน่ะ ร้องเพลงเฮี้ยงแม่มีแต่คนอ่อนซ้อนมีแต่คนเก่งโอ้ยเก่งแล้วล่ะมีแต่เขาอ่อนซ้อน ถ้าอยู่ไซเขาด่าลูกกันบ่มี แล้วข่อยก็บ่อยากเป็นศัตรูน้ำไผพร้อม ฮอดซุมื้อเขาก็เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วข่อยจะมาลบลาค่าฟันใคร เออ ลบลาค่าฟันน้ำผู้ใดเจตนาว่าแม่นจังซั่น อืมเขามีแต่อยากให้ลูกเขาดี กินอิ่มนอนหลับกินแซ่บนอนนัว กินอิ่มนอนหลับกินแซ่บนอนนัว แคบหมู ซิมกัน ไปก็ได้ว่าขันขาบ่ไรมันก็บ่จบ ไม่อยากไม่อยากเป็นอะไรที่แบบว่า ยืดความยาวสาวความยืดอย่างบ่อยากเป็นอย่างสั้นแต่ว่า บางทีเนาะเราเราก็ต้องยอมรับแหละว่าเราเป็นคนบนโลกในโซเชียลเขาต้องให้ความสนใจของเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว เขาให้ความสนใจเขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ยำขี้หมูไหมขออนุญาตยำขี้หมูพี่น้องเพราะท่านหิวเขาอยู่ พี่น้องงงบ่ งงอยู่ตี กดแช่มาเนี่ย เขาจะได้ฟังกันมา ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เอาดีๆนะ ความมั่นใจว่าลูกใครเนี่ยคนคนหลงรักธรรมเทศ มั่นใจพ่อไปละเออ ลูกเขาเนี่ยมันดีเนาะ มันโชคดีเนาะคนคนหนักคนหวามไปใส่คนกับสว่างคนอยากเห็นไหม ตกเกี่ยวในตามีแต่คนอยากเห็น อืม ขอย่องขอยังโอ้ยบักงาเอ้ย ลูกตัวจะมันเป็นแบบสร้างเนาะล่ะ มันเก่งเนาะอืมหลอกเพียงกับเก่งขึ้นคือแม่เพิ่นเนาะเขาก็ย่องอยู่เนี่ยล่ะ อันนี้บอกให้ดีบอกให้ดีกันพี่น้องว่าได้บอกสร้างกัน ไม่งงเข้าใจอยู่แล้ว ข่อยมาจองรถตอนแรกว่าข่อยสิไล่ข่อยจะได้สดบ่ายโมง มาจองรถตู้ มาซื้อรถใหม่ รถคันนางเนี่ยก็เศร้าเขา เหตุผลที่บ่ซื้อเนี่ยเพราะว่าหยัง ตอนมันเกิดวันเนี่ยตอนมันเกิดเรื่องอ่ะ มันเดือนธันวาคม คันซื้อรถตอนนั้นมันก็เป็นรถมันก็จดทะเบียนปีสองพันปีสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหม พอเรามาซื้อปีสองพันยี่สิบห้ารถเรามันก็เป็นรถเรามันก็จดทะเบียนปีสองพันยี่สิบห้าไหม นึกออกปะ มันดีอยู่แล้ว เป็นพ่อคนก็อยากให้ลูกอยู่หม่องดีๆผู้เพิ่นเลี้ยงมันก็ให้เพิ่นดีเพิ่นเลี้ยงลูกเขาก็ดีเบิดเนาะ ปัจจุบันจังได ลูกเฮาอยู่น้ำพี่เลี้ยง อยู่น้ำมัน อยู่น้ำปลาแอน เฮาก็เลยว่าเอ้า เพิ่นก็เบิ่งลูกเฮาดีตัวล่ะ อะไรดีเฮาก็ว่าดีเบิดนั่นอะไรดีอะไรดีเฮาก็ว่าดีเฮาก็ว่าเอ้า เพิ่นเลี้ยงลูกเฮาเพิ่นก็สิถ่ายคลิปเฮาก็สิเบิ่งนำเพิ่นตัว ก็จริงไหมล่ะช่วงนี้น่ะมันก็อยู่ตรงนั้นจริงๆในตาโตเกียวก็อยู่กับป้าแอนจริงๆ พอต่างเขาก็ต่างยากเขาใจอยู่เออ ข่อยบ่ซ่าเด้คนด่าข่อยข่อยบ่ซ่าเด้แต่อย่าว่าแต่อย่าว่าข่อยบ่ไปทั่วมันบ่แม่นจังซั่น ไม่ใช่ มันตลก ตลก แคบหมูมากินแคบหมูเนี่ย กินแคบหมูแก้เครียดดีกว่า แคบหมูแบนตัวเองเนี่ย พยายามเป็นยังกับเป็นพยายามพยายามขนาดยังกับพยายาม คือทุกเมื่อนี่พี่น้อง แพ้สีดีสีเด่นเด่นไปรวด ว่าแต่ลูกข่อยกินอิ่มนอนหลับแค่นั้นพ่อ อีหลี ข่อยไม่แค่นี้อีหลีพี่น้อง แพ้สีดีสีเด่นเนี่ยข่อยยินดีด้วยหมดเลยเขายินดีด้วยเลย อืมข่อยยินดีน้ำเลย แพ้สีดีสีเด่นสีป้างสีเปี้ยงสีนั่นนี่เนี่ยข่อยยินดีนะบักคัก ว่าแต่ลูกข่อยกินอิ่มนอนหลับแค่นั้นข่อยบ่ติดอย่างจะอย่างชีวิตข่อยนะ อะไรคืออยู่บนของข่อย อืมพอเต้นในตาโตเกียวกินอิ่มนอนหลับกินแซ่บนอนนัวจบ อย่างอื่นดีก็ดีไปยินดีด้วย ไอ้บอ สมมุตินี่คนได้ดีเขาก็ดีใจน้ำบักคักเลย บ่อยากพากันทุกข์กันยากบ่อยากพากัน ใส่แหงใส่หยังพากันกินอิ่มให้มันอิ่มกันทุกคนนี่ เขาเป็นคนน้ำกันเกิดมาเนี่ยมันอิ่มน้ำกันทุกคนหลด ว่าแต่ว่าลูกเนื้อในใส่เขามันอยู่ดีกินดีอยู่แซ่บกิน บ่กินแก่ไปกินแซ่บดีแล้วบัดนี้สมมุตินี่ก็ดีแล้วก็ดีไปอีกนะ บ่มีแนวว่าบ่ดีสมมุตินี่ว่าดีเบิดทุกอย่างเลย ไปจองรถมาพี่น้อง แต่เดือนไหนบุ ก็เลยไล่สวนซาดิ ก็เลยไล่สวนช้าเนี่ยไป เนี่ยเป็นน้องเป็นจองน้องรถ สีดำ เขาว่าน้องบิ๊กอย่าซื้อรถสีดำนะมันอมทุกข์มันนะโอ้ย อมทุกข์มาทุกข์เมื่อคืนต้องรถดอกจ้า อมทุกข์มาทุกข์เมื่อคืนต้องสีรถดอกคุณพี่จ๋า ผู้ใดดีน้ำก็ดีอยากให้เขาดีอยากให้เขากินแซ่บพุ่นล่ะ แห้งผู้เพิ่นเลี้ยงเฮานี่โอ้ยเฮา ไอ้เพิ่นดีเด้ออย่าปั่นไหนเพิ่นอันนั้นเด้อพอเพิ่นเบิ่งลูกเฮาให้เพิ่นแข็งแรงให้เพิ่นดีทุกอย่าง ให้เพิ่นมีความสุข อืม ไอ้บ่สั่น อันนี้บอกบอกให้เห็นภาพได้ว่า คนที่เลี้ยงลูกเราเนี่ยเขาก็ต้องมีความสุขเขาก็ต้องดีเรามีแต่อวยพรให้เขาดีดิพูดถึงว่า ใครจะไปสาบไปส่งมันไม่ใช่ <coughs> ลูกเราอยู่ตรงนั้น <coughs> บักม่วง มะม่วงเป็นอะไรแซ่บมาก มือเนี่ยก็จะไปเวียดนามแล้วพี่น้อง <coughs> มือไปเวียดนามแล้วมือจะหูข่าวไป ไปเมื่อค่าย มือแรงนี่ก็ขึ้นเครื่องตีซี่นี่มือแรงนี่พี่น้อง เย็นนี้นะครับผม ขึ้นเครื่องตีสี่ ไปเบิร์ดค่าย คอยเมาเครื่องบินไปเลย พอแล้ววะช่วงนั้นเขาถามนั่นเนาะ จะเข้า จอข้างนอก มันจะมีขวามือให้
ได้ฟังแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องบัดนี้ กระจ่างไป เลาล่ะบ่ได้ว่าสิไปว่าผู้ใด ลูกเลาเลาก็มั่นใจว่ามีแต่คนรักทั่วประเทศทั่วโลก ก็อีหลีจ้า ผู้ใดสิไปด่าเด็กน้อยเนาะ บ่มีดอก บ่มีดอกผู้ใดสิไปด่าเด็กน้อย น้องนาริตะ น้องโตเกียวล่ะเป็นตารักตาแพงแท้เนาะ ผู้ใดสิเป็น อั่น บ้าเป็นบอไปหาด่าเด็กน้อย โอ๊ย คนอิหยัง คิดได้จั่งใดเนาะว่า อั่น คนสิไปด่าเด็กน้อยบ่มีดอก กระจ่างไปจ้า กระจ่างไป เลาก็เคลียร์ปานนั้นล่ะ เลาก็หวังดีปานนั้นล่ะ คน คันคนบ่ อั่น ใจบอดอีหลีก็สิว่าเลาโพสต์แซะเนาะ แต่ว่าก็มองไปมุมใดก็บ่แซะนะ สาวบึงกาฬไปอ่านสิบรอบแล้วสาวบึงกาฬว่ามันดราม่าจากจุดใดวะ หาจุดสิดราม่าก็บ่มี แต่ว่าเป็นหยังค่อยได้เป็นดราม่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต งงคือกัน เอ้า จบเด้อเรื่องนี้